พลอยเผาเก่า เผาใหม่ และก็ไม่เผาเนี่ยต่างกันตรงไหนทำไมราคาถึงต่างกันเยอะ ส่วนใหญ่นะคะพลอยที่เป็นตระกูลคอรันดัมเนี่ยมักจะมีการเพิ่มคุณภาพด้วยการนำไปเผานะคะ เช่น การไปเผาด้วยความร้อนอย่างเดียว หรือการไปเผาเพื่อเพิ่มคุณภาพ ให้มีความใสสะอาดมากขึ้นนะคะ โดยการใส่บอแร็กซ์ซึ่ง2แบบนี้จะยังเป็นการเผาแบบเผาเก่าอยู่นะคะ หรือว่าจะมีการเผาเพื่อเติมสารอื่นๆเข้าไปนะคะ ที่มากกว่าการเผาด้วยความร้อนหรือบอแร็กซ์เนี่ยก็จะเรียกว่าเผาใหม่ อันดับแรกก็ต้องทำความเข้าใจกับพลอยดิบก่อนนะคะ หรือว่าพลอยไม่เผา พลอยดิบเนี่ยก็คืออัญมณีตามธรรมชาตินะคะ ที่เกิดมาตามธรรมชาติเนี่ยเขาสวยยังไงก็สวยอย่างนั้นเลย แค่จับมาเจียระไนก็สวยแล้ว ซึ่งปัจจุบันนะคะพลอยดิบที่เกิดมาแล้วสวยตามธรรมชาติเนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ยากและราคาก็จะพุ่งสูงมากๆนั่นเองค่ะ เวลาที่เพื่อนๆจะซื้อพลอยดิบนะคะ ก็สามารถดูในใบเซอร์ได้เลยค่ะ เขาจะเขียนว่า unheat หรือ no indication of heat นะคะ ถ้าเราเช็คในใบเซอร์แล้วถ้ามีคำพวกนี้อยู่เนี่ยแสดงว่าพลอยตัวนี้ไม่ได้ผ่านการเผามานั่นเองค่ะ อันดับ2นะคะพลอยที่มีการเผาแบบเผาเก่า เผาเก่าก็คือการเผาโดยใช้ความร้อนอย่างเดียว หรืออาจจะเป็นการเผาที่ทำให้ตัวพลอยเนี่ยใสสะอาดขึ้นนะคะ มีการใส่บอแร็กซ์เนี่ยเรียกว่าเป็นการเผาเก่าอยู่นะคะ ซึ่งอัญมณีที่มีการเผาแบบเผาเก่าเนี่ยก็จะถือว่ามีความแพงเป็นอันดับ2นะคะ รองจากพลอยดิบหรือพลอยที่ไม่ผ่านการเผาค่ะ ส่วนอันดับที่3ก็ได้แก่พลอยที่มีการเผาแบบเผาใหม่นะคะ ซึ่งการเผาใหม่เนี่ยก็หมายถึงการเผาโดยมีการเติมสารเคมีอะไรเข้าไปนะคะ หรือใช้วิธีการต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดการเพิ่มคุณภาพ แล้วก็พลอยตัวนั้นเนี่ยมีสีที่ดีขึ้น หรือว่ามีความสะอาดที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่ามีการเติมสารอื่นเข้าไปทำให้ระบุลงไปในใบเซอร์ได้ว่าเป็นการเผาใหม่ เช่น มีการใส่เบริเลียมหรือสารอื่นๆเข้าไปนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราจะทราบว่าพลอยของเราเนี่ยเป็นพลอยดิบ พลอยเผาเก่าหรือเผาใหม่ ก็สามารถดูได้จากใบเซอร์นั่นเองค่ะ ใบเซอร์จะเป็นตัวบอกทั้งหมดนะคะ ว่าพลอยเม็ดนี้ของเราเป็นเผาเก่า เผาใหม่ หรือว่าเป็นพลอยดิบค่ะ และพลอยอันดับ1ที่แพงที่สุดก็ได้แก่พลอยดิบนะคะ อันดับ2ก็คือเผาเก่าค่ะ อันดับที่3ก็คือเผาใหม่นะคะ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะสะสมอัญมณีนะคะ เพื่ออยากจะให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะคะ ก็อาจจะเลือกสะสมเป็นพลอยดิบหรือพลอยเผาเก่านะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากได้พลอยสวยๆ เอามาใส่แล้วก็ราคาไม่แรงแล้วก็ใส่เล่นได้ไม่ต้องกังวลเรื่องราคามากเนี่ย ก็อาจจะเลือกพลอยเผาใหม่มาใส่ได้นะคะ ซึ่งลำดับของราคาของอัญมณีแต่ละประเภทก็จะขึ้นอยู่กับลำดับการเผาด้วยนั่นเองค่ะ และส่วนใหญ่วิธีการเผาเนี่ยก็จะใช้ในพลอยตระกูลคอรันดัมนะคะ ซึ่งได้แก่รูบี้นะคะ หรือทับทิม แซฟไฟร์สีต่างๆนะคะ เช่น blue sapphire หรือไพลินนะคะ yellow sapphire ก็คือบุษราคัมนะคะ Green Sapphire นะคะ สีเขียวก็คือเขียวส่องค่ะ แล้วก็มีอัญมณีที่เป็นตระกูล sapphire อื่นๆด้วยนะคะ ที่อาจจะมีการเผาเพื่อทำให้ใสขึ้นค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะซื้ออัญมณีสักเม็ดนะคะ อย่าลืมถามคนขายด้วยนะคะว่าเม็ดนี้เนี่ยเป็นพลอยดิบ พลอยเผาเก่าหรือเผาใหม่เพื่อ make sure นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ